ผู้สาวก็
เจ้าไหมจะในถ่ายรูป
มาขายไหมจังได้เงิน
สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อเบิดสุหมองสุบอน
มาแล้วแม่ผู้สาวขายมะม่วงกับเจ้าให้ไหม
เนาะ พอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ย เนาะ มาแวะตลาดข้างทางบ้านใน
ตลาดบ้านนาลูกเอ้ยไม่เท่าขายมังทั่ว
หน้าเดี๋ยวนี้ วังใดนี่เจ้าบ่จักที่มันเลยหุบหน้าหุบหลังอยู่
บ้านนา
ตลาดบ้านนา
อันนี้ก็ 10,000ไม่เท่าให้เจ้านี่ก็10ที่เอาอีกบ่คันเอาไม่เท่าก็สิใส่ช่องต่ออีก เอาซาวบ่ละไม่เท่าสิตึ้ง
พอแล้วแม่เฒ่าพอแล้วครับที่เอาก็
ไม่เท่าสิตึ้งคนหนึ่งอีก
5,000 นะ 5,000
ครับที่เอาก็ผู้ใดจะได้ลูกสาวแม่เฒ่าผู้ละบาทนี่นะ
เออลูกชายมันเท่าลงเอาเองลูก
ขอไปแหละขอโทษขออภัยด้วยนะในใช้เจ้าของมักม่วงนะ
เจ้าของมะม่วงมาตัดไฟนะเว้ย
เจ้าของมักม่วง
เอามาแล้วแม่เจ้าของมะม่วงนั่น
เจ้าของมะม่วง
เจ้าของมักม่วง
เอามะม่วงให้ลี่ๆเลยบ่ได้เงินแน่เลย
10ข้าไม่เท่าดึงให้หน่วย10,000
ดูผู้สาวมาหยัดเยียดมังม่วงให้พี่น้องเอ้ย
ให้อ้ายซื้อซอยว่ายัดเยียดแม่
ง่ายซื้อซอยว่าซั่น บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาสาวก็ดี จักของไผในมังม่วงครับบ่ฮู้ผู้เจ้าบ่ได้เงินเด้อ
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อลงนี่เด้อ
โอ้
แม่ค้าก็ขี้ดื้อน้อยๆนึง
แล้วรถคือบ่มาเนี่ยว่าช่วงนี้เนาะ ค่อยสิเบิ่ง
โอ้คนรถมา
ค่อยสิจอดอยู่นี่แหละถ้ารถมาจอดก่อน ถ้าได้มังม่วงนะ
ลดให้เลย4,000ก็ได้อ่ะ208
โพดม่วงเอาด้วย
โอ้ยย่านย่านย่านกล้องเจ้าแน่ที่เฮาอยู่
มักถั่วมาแต่ไสก็มักถั่วนะเพราะ
ปลูกเอง ช่วงนี้มันหลาย
โพดอีหลีแม่เฒ่าอันนั้นแห่งเฮ็ดคักมาใส่ถุงให้โลด ทั้งนี้เพิ่นว่าเอาพี่น้องเอ้ย2 4 6 8 2 4 6 8 9 10,000คือเห็นมีอย่างเนาะของขายเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่แค่นี้แหละผักกาดองนี่
ดองบ่ในใกล้ๆนี่
ดองนี่
เฮ็ดหยังกันก่อนนี่ นึกว่าปอก นึกว่าคัดตีนเฮ็ด ระวังได้สุมเจ้ารถเขาเจ้าตำได้ นี่ นี่ เอาซอยให้กูคนเด้อ
เจ้าบ่ถ่ายรูปคักเลยบ่ บ่าวจะซื้อซอยตัวก็จะแม่
ไข่มดแดงเนาะ
เป็นหมากแตงขาวนี่
โอ้ ยังสิคืนแล้วอยู่หั่นก็ โอ้ มาหลายโพด
สองคนหาก็ขาย
ในใจอยากซอยเบิดคู่คนบ่ได้เดี๋ยวนี้ อีหลี เอาเลย อยากซอยเบิดคู่คนในใจน่ะ ซอยไปเฮ็ดนี่ได้สาไผกินซอยข้อยสะบาด
ซอยข้อยนี่ยังบ่ได้ขายเลยค่ะ มันกิน
ไปบัดสิบ่เหี่ยว มันสิบ่ฮ้องไห้อยู่ในตู้ติ กินข่อยแน่ กินข่อยแน่ มันก็สิว่า โอ้ พี่น้องก็อยู่ไกลแท้ พี่น้องก็อยู่พู้น ปากซอง สองคอนพู้น เออ เท่าไรเขียดในคุนี่
เขียดน้อยได้ปะ
เขียดโม่น่ะ
นี่ 15,000 นี่ แล้วขี้โม่ไว้บ่เนี่ย เยอะแต่ 15,000
15,000 บ่
เออ เอาใส่ถุงให้
โอ้ มันคือตายนั่น
เฮ้ย ตายนี่ นี่ได้เขียดน้อยได้บ่ นี่ มันบ่ได้ตาย มันหงายท้องขึ้นชื่อนี่ นี่ได้เขียดน้อย บ่ชื่อว่าบ่ นี่ ตัวเดียวนี่ เขียดน้อย
ยังบ่จะเขียดน้อย แต่ต้นนั้นน่ะ
20,000 นี่ นี่ 15,000 จะใส่คู่น้อยก็ได้ นี่แหละ
อันนี้ก็คือขายแพงแท้ 20,000 พู้น
15 ใส่คู่น้อยกันนี่ได้นะบ่าวนี่ นี่ อายุนี่ ใส่คู่น้อยค่ะ อันนี้ใส่คู่ใหญ่ชื่อหั่น 15,000 กีบ
15,000 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย 15,000 ประมาณนี้ จักบาทครับ ประมาณ 40 บ่หรือ 50 เขียดเจ้าเองบ่
เขียดเขาเจ้าพา เขาเจ้าไปดงดอก
10,000 ก็บ่ขายติ
บ่ได้ ได้แต่ 15
มันสิตายแล้วหาหมัดทงนั่นน่ะนะ
ตายแล้ว
หวาย ได้หวาย มีหวาย หวาย ได้หวาย
วายขึ้นได้จะแพ้ลูกเอ้ย
แลน
ว่าอะไรซื้อบ่นี่
ถุง 10,000
โอ้
ถุง 15 สองถุง 15 นะ
ถุงละ 10,000
คันเอาหมดนี่ 20,000 เลยนะบ่าว สามถุงนี่ก็ 20,000 เลยสามถุง
บ่ได้ซอยดอกเอื้อย
เอาบ่นะบ่าว
บ่ มื้อวานนี่ก็กินนะแกงหน่อไม้
ซอยเท่านั้นแหละนะบ่าว 20,000
โอ้ย อยากซอยอยู่หั่นแหละ เฮ็ดแนวใด นั่น สาลีก็ให้ซอยอีกเลย มีแต่แนวให้ซอย มีเงินอยู่บ่เด้ มีแต่ผู้ให้ซอยไปได้บาดนี้
บ่ได้ขายจักกีบนี่ เอาว่านะบ่าว บ่ได้ขายจักกีบนะบ่าว
โอ้ยเนาะ บ่ได้ขายจักกีบว่าซั่น
จะเขียดน่ะนะบ่าว จะบ่ได้เอาบ่
ฮะ
เขาใส่ถุงให้แล้ว โตมีผู้อะไรเนาะ
รุดอีกนะเขียดนะ ปกติมายามมันน่ะเนาะ ปลาหลายแท้
บ่มี
หอยจูบหอยใหญ่เด้
ว่านี่มีปลาก็ไม่ซื้อ ถั่วก็ซื้อซอยนะถั่ว
โอ้ย จะเบิ่งให้แม่เฒ่าไปยัดในคอยหา สาลีก็ได้กินอยู่ เพราะว่าในบ้านน่ะเขาเจ้าปลูก แม่เฒ่าในเฮือนน่ะเขาเจ้าปลูก ใช้เจ้าของน่ะ รถเท่าไรเขียดน่ะ เจ้าของ เจ้าของเขียด
บ่แม่นเขียดข่อย เขียดน้อย เขียดข่อย เขียดเขา
ไอ้ลูกคนใน 10,000 นี่
แม่เฒ่า
ใช่แม่เฒ่าเลยเหรอ
แม่เฒ่าเอ้ยพูน จะเบิ่งดูหาแม่เฒ่าน่ะยัดให้ข่อยนั่น ในกระต่ารถนั่น
ใช่แม่เฒ่าเลย 10,000 หนึ่งนี่เด้อ สองคนห้า สี่คน 10
ไผผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สิเห็นพี่น้องเอ้ย เส้นทางเลขที่ 9 เนาะ บ้านนา บ้านทุ่งบ้านนา <coughs> มาเด้อพี่น้อง หน่อไม้อยู่นี่ก็มีทุกยาม จักเขาเจ้าเอามาทางใด ไข่มดแดงกะเท่าไรก่อนนี่ 10,000 ซะบ่
แม่น สามถาด
สามถาด 25
10,000 กีบ ประมาณ 30 บาทเนาะ เงินบาทก็ประมาณ 30 บาทเด้อ เงินกีบก็ 10,000 กีบ ใช้ผู้สาวน่ะ โอ้ยเนาะ มาจักแนวสิเว้าข้อยก็ได้ มีแต่ผู้บ่ได้เงินบ่ได้ขาย สิได้เอาอันนั้นแล้วนี่ บ่ได้มีพี่สังดอกของขาย เพิ่นก็ได้หอย มะม่วง
อันว่าเก้าหมาก คันพอซื้อเนาะ
บ่ คันว่านั่นก็ 90 หมากก็ 130,000
ทางนั้นสิเป็นขายเป็ดขายไก่เด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นเนาะ โอ้ ทางนั้นสิเป็นขายเป็ดขายไก่ โอเคพี่น้องเอ้ย พี่น้อง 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 ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลาแหละเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดว่ากระดิ่งเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวย ร่ำรวยพี่น้องเอ้ย เอาละ สำบายดี สำบายดี